Morning ค่ะ เห็นควันปะ คือหนาวมากทุกคน วันนี้ก็เป็นวัน christmas เว้ย ลิปติดฟัน โอเค ปีนี้นะคะเป็นปีที่ได้มา christmas ที่ต่างประเทศจะบอกว่าตื่นเต้นมากบรรยากาศน่ารักสุดๆเลย เอาจริงก็เป็น christmas ปีแรกนะคะ ที่ได้อยู่ต่างประเทศ เพราะปกติก็จะอยู่ไทยตลอดเลย happy แต่ว่าด้วยความที่วันนี้เป็นวัน christmas วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะคะ พิเศษกว่านั้นคือเป็นวันเกิดพี่ช้าง ฉันก็เลยจะต้องทำตัวเป็นคุณแฟนที่น่ารักนะคะ เอาใจนางหน่อยเป็นซันตี้ดีกว่า วันนี้จะส่งตัวเองเป็นซันตี้ ดูซิว่าเขาอยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ เราจะประทานให้ทุกอย่าง เรามันใส่ไปอยู่แล้ว ผู้ชายต้องมีเราอดไม่เป็นไร เย้ เจ้าตัวมาแล้วคือต้องถามก่อนว่าวันเกิดปีนี้ happy ป้าได้มาอยู่ต่างประเทศ
ดีครับผมมันไม่เคยมาอเมริกาเหมือนกันเป็นเป็นแบบมันเจริญมากเลยมหามันเป็นมหานครอ่ะ
แล้วเหมือนเขาสรรเสริญเองแบบว่าจัดวันเกิดเองป่ะ
ใช่ใช่เขาจัดให้พี่โดยเฉพาะเลยเนี่ยวันเนี้ย
<laughs>
เพราะว่าพี่เกิด christmas
เอางี้ไหนๆอยู่ตรงนี้ละ ฉันจะเป็นซานตี้ให้เธอเอง เธออยากได้อะไรเนี่ยเล่าสิ
จริงๆว่าไม่อยากได้อะไรพิเศษอ่ะเพราะว่าน้องแนนออกค่าตั๋วเครื่องบินให้แล้วด้วยอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ไม่ธรรมดานะ
ฉันบอกแล้วเราอดได้ผู้ชายต้องนั่งสบาย อยากได้ไหน อยากไปทำอะไรไหนเล่าสิ
คือจริงๆแล้วอ่ะพี่เมื่อก่อนชอบดูหนังฝรั่งบ่อยใช่ป่ะก็คือมันมีความฝันว่าอยากไปที่หนึ่งไปคือแบบมันเห็นในหนังฝรั่งบ่อยมากเลยเรื่อง
เออ ที่ไหน
ช็อกโกแลตเวิลด์
ช่วยบู
เป็นร้านแบบขายช็อกโกแลต
ยากหายากหรือเปล่าไปไม่ถูกนะ
เหมือนเป็น มันก็ไม่ยากอยู่แถวไทม์สแควร์นี่แหละ
หรอ เราจะหลงปะ
ใช่ เห็นชัดเห็นชัดอยู่ก็เปิด map ดู
จะไปที่นี่จริงๆหรอ
เอาไปเนี่ยนะของขวัญของขวัญวันเกิดปีนี้ขอขอไปที่นี่แหละ
ของมันแค่ที่นี่เลยเหรอ
ขอร้องเลยขอร้องเลย
ขอร้องเลย
อยากไปจริงๆเพราะว่าชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ชอบกินช็อกโกแลต
รู้ว่าชอบกินช็อกโกแลตแต่อยากไปช็อกโกแลตเวิลด์โอเคไปอ่ะแบบไปงมก่อนว่าตรงไหน
ต้องไปงม
ตอนนี้อยู่ใจกลางไทม์สแควร์นะคะ แสงสีเสียงครบจริงๆ ซานต้าไปถ่ายรูปกัน น่ารักมาก เรากำลังจะไปถึง ช็อกโกแลตเวิลด์ <laughs> มาถึงก่อน
ยังไม่เปิด
เขายังไม่เปิดเหรอ
คือพวกฝรั่งอ่ะชอบเปิดร้านช้านี่เขาบอกว่าเปิดเที่ยง
เปิดเที่ยงเหรอ
เที่ยงเลยแล้วนี่สิบโมงเองอะ
โอเค เดี๋ยวไปเดินเล่นเรื่องอื่นรอก่อนก็ได้ <laughs> อยากเข้าไปขนาดนั้นเลยเหรอ
กูเดินมาไกลอยู่นะ
Hershey Chocolate World
มันมันหนาวมากเลยนะ มันอยากกินนมแบบช็อกโกแลตร้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ชอบกินอะไรที่สุดของ Hershey
Cookies and cream แน่นอนต้อง cookies and cream
Cookie and cream โอ้ยอยากกินเหมือนกัน ระหว่างรอเปิดนะคะ <laughs> ก็แวะช้อปปิ้งร้านแถวนี้ก่อน เพราะว่าถ้ายืนข้างนอกคือหนาวมาก ยืนไม่ได้เลย ยืนรอไม่ได้ อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายของตกแต่งต้น christmas นะคะ หรือแบบของแบบชำร่วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยนี่สวยมาก เป็นคริสตัล มีห้อยมาม่าด้วย ตอนแรกตกใจมากว่าคนอะไรพยักหัวตลอดเวลา เป็นหุ่น มันทำขนมเค้กอยู่
หิวอะ
เราก็กินสตรีทฟู้ดของที่นี่นะคะ ลองดูซิว่านางจะชอบหรือเปล่า
โอ้นั่นน่ะอร่อยนะ
ถ้าทางจะอร่อย โอเค
หอมมันหอมอะ
มันหอม แต่ก็หอมจริงๆ ต้องยอมรับ เย้ มาแล้วฮอทดอก
แพงจังเลยอะ
เท่าไหร่
สองร้อยบาท
สองร้อยบาทกับฮอทดอกอันนี้ งามเขาให้ คิดว่าไง สองร้อยกว่าบาท
คิดถึงไอ้นี่เลยอะที่เมืองไทยอะ
คิดถึง คิดถึงเมืองไทย น่ารักจังเลย อันนี้น้องหยดน้ำ ไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไรแต่นายชอบเรียกว่าหยดน้ำ
เขามีชื่ออยู่
น้องคริส คริสเซส เฮ้ยน่ารักมากเลย อันนี้คือบิ๊กบึ้มรส milk chocolate นะคะ
คือช็อกโกแลตเลยเหรอ นึกว่าทะเบียนรถ
โอ้ยมีหมอนด้วยอ่ะ มันเจ๋งมากทุกคนที่ Chocolate World นะคะตรงเฮ้ย
เป็นเทียน
เป็นเทียนเหรอเนี่ยเขาดูเลยดิ
ใช่นี่ไงเป็น candle
น่าเอาอันนี้เอาอันนี้ไปด้วยถุงเท้าเฮอร์ชี่น่ารักมาก เย้ น่ารักสุดๆ ฉันเอาวันนี้ด้วย แล้วเป็นรส cookie and cream อยู่ที่เท้า มีร่มด้วย โอ้ยดีอ่ะ มีผ้าพันคอเฮอร์ชี่ด้วย จะบอกว่านุ่มมากเลยอ่ะทุกคน
นี่ถ้ามันพอเหรอ
ผ้าพันคอขนนุ่มมาก
มันน่ากินเนาะ
มันน่ากินเหรอ
มันก็ดูเดี๋ยวมันเป็นช็อกโกแลตเลย
หิวแล้วแหละ อันนี้น่าจะหิวนะ มีตุ๊กตาด้วยไอ้มีโซนสีฟ้าด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักมาก ว้าว มีต่างหูด้วยอ่ะ เป็นรูปเฮอร์ชี่เล็กอ่ะ สร้อยก็มีน่ารักมาก
ทุกอย่างเลย
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก ก็คือว่าง่ายว่ามานิวยอร์กก็ต้องนึกถึงเฮอร์ชี่นะคะเฮ้ยอันนี้สวยมากเลยอ่ะ เป็นแก้ว จะใส่เฮอร์ชี่อ่ะ แต่กลัวกลับไปถึงไทยเราจะแตกอ่ะ อยากได้อ่ะ เฮอร์ชี่มีหมวกแต่ เอาจริงคือถ้าไม่ได้อ่านตรงเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเฮอร์ชี่ คือดีไซน์เก๋มาก อ่าเฮอร์ชี่จ้ามิสเตอร์เฮอร์ชี่น่ารักมากเลยอ่ะ คือเขามีสามารถแบบกดลงมาอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ โดยใส่ถุง ก็คือแบบเลือกเอาเองเลย นี่เลยรส milk choc โอ้ คือจริงๆเขามีคาเฟ่ด้วยนะคะ นี่เลย โอ้ยน่ากินมาก เป็นคุกกี้ โอ้ อันนี้น่ากินสุดๆ ถามจริงทำไมต้องมาซื้อถึงเนี่ย
คือเฮอร์ชี่มันเป็นช็อกโกแลตอันดับหนึ่งของอเมริกา
จริงปะเนี่ย
ใช่คืออย่างนี้ราคาไม่แพงแล้วก็คือแบบกินง่าย
สามชิ้นห้าเหรียญก็ถูกมากเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วจริงๆคือมีรสนี้ด้วย แต่เองชอบกินรสไหน
จริงๆชอบทั้งคู่นะก็กินทั้งสองรสเลยอะแต่ว่าชอบจะชอบกินคุกกี้แอนด์ครีมมากกว่า
นี่ถ้าเกิดใครกำลังดูคลิปอยู่แล้วอยากมาช็อกโกแลตเวิลด์นะคะ จะบอกว่าไม่ควรพลาดเลย ถ้าเกิดใครมาอเมริกาก็ต้องแวะมาเลยนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดใครกำลังดูแล้วอยากกินเฮอร์ชี่นะ หวานปากขึ้นมาปุ๊บก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เดินเข้าไปที่เซเว่นซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่ามีวางขายแล้วที่เซเว่นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแฟมิลี่มาร์ทนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถสั่งออนไลน์ได้ที่ GrabMart เซเว่นเดลิเวอรี่ท็อปออนไลน์ก็มีเหมือนกันค่ะ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปก็คือมีขายหมดหาซื้อได้ง่ายมาก และราคาเพียงแค่หลักสิบที่จะสร้างสรรค์ความสนุกให้กับเรานะคะ เพราะว่าเหมือนถ้าเกิดเครียดๆอยู่เนี่ยได้ทานของหวานเข้าไปเนี่ยก็จะอารมณ์ดี เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กันดีกว่านะคะ นี่แล้วก็ได้มาแล้วนะคะ ให้ดูว่าแบบความอัดแน่นของ
ใช่
คุกกี้
คือแบบอลังการมาก
ดูดิ
คุกกี้แอนด์ครีม
อืม
อืม
กรอบอร่อยมาก
อืม
ต้องรสนี้เนาะ
อืมรสนี้คือ the best อะเอาจริง
เหมือนอัดแน่น กรอบกรุบๆกับอากาศหนาวแบบนี้
อืม
ว้าวซ่า อะไรคะ โอ้โหโหเดินไวเลยนะอ๋อ มาดูมาริโอเหรอ นี่จ้ะดูแถวดูแถวแสก่อน ยาวไปถึงนู่น
นี่คือเขาเข้าแถว Nintendo กันเหรอ
ใช่ค่ะ ดูแถวแสก่อนค่ะ
เฮ้ยวันนี้มีอีเวนต์อะไรแน่เลยอะ
ไหนทำท่านี้นี่ ที่อยู่ข้างหน้านะคะ ตรงนี้คือต้น christmas จริงๆ คือต้นสนจริงๆนะ ไม่ได้แบบทำขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เป็นต้นที่ใหญ่มากๆ เขาก็จะมาแบบส่งประมูลทุกๆปีนะคะเนี่ย ของจริงคือใหญ่มากนะคะทุกคนในเทศกาล
เรียกยากเลยนะ Rockefeller
christmas เนี่ยมันน่ารักจริงๆนะทุกคน ทุกคนก็คือแบบแต่งตัวประดับประดอยติดนู่นติดนี่อะไรอย่างเงี้ย และแล้วฉันก็พาเธอมาเดทที่ เซ็นทรัลพาร์คเป็นสวนสาธารณะใหญ่มากกลางใจเมืองนิวยอร์กนะคะ ตอนนี้คือเนี่ยนานาพา มาจะมาเล่นเลยนะ จุดมุ่งหมายคือจะมาเล่นลานสเก็ตตรงนี้ คนเยอะมาก ในเนี้ยยังไม่พอนี่คือเขาต่อแถวเพื่อลงไปเล่นนะฉันแบบเออเอาเหอะไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวกลับไปเล่นที่พารากอนที่บ้านเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไร
หากิจกรรมอื่นทำ
ได้ดื่นได้อื่นมีเยอะมีเยอะ
อ้าว ว้าว ว้าว <laughs> หลังจากชิมแล้วนะ นอกสิ่งที่ได้คือตอนเนี้ยเหนียวแฟบไปหมดเอาไปดูอย่างอื่นดีกว่า ว่าในเซ็นทรัลพาร์คมีอะไรทำอีกนะคะ โอ้ยเดินเซ็นทรัลพาร์คใหญ่มากทุกคนคือนันจะเล่าเล่าก่อนนะคะ ว่าใหญ่แบบ นึกภาพนะสวนลุม อันเนี้ยเอาบวกเข้าไปเลยห้าเท่า
สิบ
สิบเลยเหรอ
สิบ
ตอนเนี้ยขาลาไปหมดแล้วเดินยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย อยู่ดีๆก็มีเฮอร์ชี่อยู่ในกระเป๋า
ฉันไปช็อกโกแลตเวิลด์ฉันก็ติดเฮอร์ชี่มาด้วยเนี่ย จะได้ easy easy เฮอร์ชี่ดูดิ
ไม่ไม่
แล้วแบบเต็มปากเต็มคำอย่างเงี้ย อาวิถ้ามองขนาดเนี้ยให้ก็ได้
มึงขอกินเถอะกูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
โอ้โห เออจริง แต่วิยังไม่กินข้าวเช้านะ
แต่ว่าชอบกิน cookie and cream มากนะ
ใครๆก็ชอบกิน cookie and cream นะ
อืม
เพราะคนนี้เขาชอบ จะก็เอาใจนางสุดฤทธิ์สุดเดชเพราะวันนี้วันวันเกิดนาง
จริงวะเนี่ย
จริง
Happy birthday to you เกิดคริสต์มาสเหรอ
นางเกิดวัน christmas ไง
อ๋อเหรอ Happy birthday ค่ะพี่เติ้ล
ได้ได้หมด
อ่ะมึงตลกแดกนี่ไม่ชวน
ใครๆก็ชอบกินเฮอร์ชี่ หาซื้อได้นะคะที่เซเว่นนะ
ไม่หาซื้อได้ที่นิวยอร์กนะคะอยากกินก็บินมากินนะคะ นี่คือต้นตำรับถ้าใครอยากมากินนอกเหรอก็บินมาที่นี่ แต่ว่าถ้าใครที่ ไม่รู้พูดอะไรลืมนึกไม่ออก
ฮะ เตรียมไปทานข้าวแล้
มากินอาหารไทยด้วยนะ
ว ไปกินอาหารไทยร้านโปรด ก็คือว่าว่าง่ายว่าถ้ามานิวยอร์กก็ต้องไปร้านนี้เท่านั้น ปิ่นโตการ์เด้นค่ะ ตอนนี้ก็คือกินจนพุงกลาง
ข้างหน้าคือ ไข่ข้นปู signature ใหม่
เยอะไปหมด ทุกอย่างอย่างละหนึ่งมีอยู่จริง
ครบทุกเมนูจริงๆอ่ะ
คิดอะไร
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เย้
Happy birthday ค่ะ
อุ้ย
ของกวางของใจ
อลังการมากตอนแรกหนูบอกว่าขอเค้กแบบแกล้งๆแม่เราเนี่ยบอกไม่มีแกล้ง
อืม จะมาวันเกิดจริงจะมาแกล้งได้ยังไงเอ
เอออ่ะ
อ Happy birthday to you.
เป่าค่ะ
เป็นเทียนที่แก้ไม่ดับ
กลับถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน เอาจริงคือตอนเนี้ยเป็นเวลาแค่สามทุ่มเองปะ
สามทุ่มตรง
ง่วงมากเพราะเราใช้ชีวิตทั้งวันแบบพออากาศมันดีเราก็เลยอยากเดิน
มันใช้พลังงานแบบ ใช่
เดินจะปวดหลังปวดไปหมดเลยวันนี้ชอบไหมคะ
ปวดแบบ ชอบครับชอบมากเลย
โอ้ แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วนะ ชอบอะไรที่สุดวันนี้
อันนี้เหรอก็จริงๆแล้วนะของขวัญที่ชอบสุดวันนี้นะคือ อืม
โอ้ยเฮอซี
เพราะว่า
่
คือมันเป็นอะไรที่แบบเงียบง่ายอ่ะมันแบบเราก็อร่อยอ่ะโอเคก็คือมัน เราได้ไปแล้วอะที่เราอยากไปอะแค่นั้นเอง
ฝันมาตั้งแต่เด็ก
อืม
โอเค วันนี้ได้สำเร็จแล้ว เดี๋ยวไงขอตัวไปอาบน้ำ แล้วก็ไปนอนก่อนนะคะ เพราะว่าอาการเจ็ตแลกก็ยังมีอยู่ค่ะทุกคน จะเป็น อี พี อะไรต่อไปฝากโปรดติดตาม เดี๋ยวจะรีบอัพรีบตัดให้นะคะ นี่ไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย ว้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอวยพรวันเกิดให้พี่ช้างด้วย เต้ง
ขอบคุณนะครับทุกคน
โอเคค่ะ